สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วกับThunvaOfficial นะวันนี้นะครับ ก็หลังจากที่เรานะร้านเราก็มีสกูตเตอร์เข้ามามากมายนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นานๆเข้ามาทีกับยี่ห้อนี้ครับผม Vespa GTS 300 Super Tech นะ Super Tech HPE นะครับ ปี 2020 นะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้วิ่งน้อยมากๆ วิ่งอยู่ที่ 7,000 โลเท่านั้นนะครับ มาดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับว่าคันนี้ ให้อะไรกันมาบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นก้านคลัตช์ก้านเบรกนะครับ เป็นก้านคลัตช์ก้านเบรก CNC แต่งนะครับ ตัวนี้ก็จับถนัดมืออยู่นะแล้วก็ มาพร้อมกับการ wrap ฟิล์มทั้งคันนะครับเนี่ยจะลองสังเกตว่าจะมีรอยตัดตรงฟิล์มนิดนึงนะครับผมนะทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็มีตัว เขาเรียกว่าตัวสวม ขาตั้ง มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี ดำนะครับตัดเหลืองนะครับ ดำตัดเหลืองนิดๆหน่อยๆแล้วก็มีพัก กลางนะครับ เอาไว้กันรอยนะ เผื่อมีอะไรมาวางก็สามารถวางได้นะก็จะพื้นก็จะไม่เป็นรอยนะครับอันนี้ก็เดิมๆนะท่อเดิมอะไรเดิม ทั้งหมดเดี๋ยวมาดู ในเรื่องของหน้าจอดีกว่าตัวนี้หน้าจอให้เป็นหน้าจอสีด้วยนะครับ นี่จอสีนะครับ รถวิ่งอยู่ 7,045 โลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีแต่งเติมอะไร สตาร์ทใช้เดียวติดนะ มี ABS เป็นระบบพื้นฐาน ใครได้ไปก็ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มนะครับ เติมน้ำมันขี่หล่อๆอย่างเดียวนะครับ กับVespa GTS 300 Supertech HPE นะปี 2020 คันนี้กับราคาหน้าร้านเราเปิดเพียงนะครับผม 159,000 บาทนะครับผมจัดไฟแนนซ์ ได้นะครับ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับรายละเอียดแล้วผ่อนเดี๋ยวเราชมได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้านั่งก็จะประมาณนี้อินดี้หน่อยหล่อๆเท่ๆนะครับ ใครอยากได้ก็มาดู เวสป้าคันนี้ได้ที่ร้านโมโตไบค์ช็อปพระราม 5 นะครับนนทบุรีนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ข้างๆศูนย์ไทอัมพระราม 5 นะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของThunvaOfficialแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า แล้วก็ live stream หน้าพาท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนก็ดีไปรีวิวอะไรก็ดีก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ